โอ้ยลุงโทมัสนั่งสบายเลยทุกคน เฮ้ย อากาศเนาะ อากาศดีๆทุกคนฟินๆเนาะ หาเก็บผักกินพร้อมอะไรพร้อม เดินเที่ยวเล่นเนาะพาลุงโทมัสวันนี้ ก็พากันมาเดินเล่นเนาะ วันนี้ดีหลายฝนบ่ตกสะทุกคนขอบคุณ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เฮ้ยวันนี้ค่อยดีเรื่องได้นั่งพักผ่อนได้เล่นไปเรื่อยๆเนาะทุกคน แล้วก็หาคลิปให้ทุกคนดูน้ำเนาะ หน้านี่เนาะพอได้ออกมาจากบ้านกะ มาทำคลิปทำอะไรน้ำทุกคนเนาะ ก็ถือว่าพาลุงโทมัสมาพักผ่อนน้ำเนาะลุงโทมัสก็สบายเลยนั่งดูทุกคนเอ้ยลุงโทมัสนั่งพุงอืดอยู่นี่ นะกินฟุตบอลเข้าไปนะ หรือกินอะไรเข้าไป กินช้าง ช้าง <laughs> อันนี้กระปุกออมสินยายมินทุกคน <laughs> กระกระปุกออมสินอะไรโทมัส
Na.
กระปุกออมสินหมูเหรอ ไม่พูดใช่ไหมกระปุกออมสินอะไรพูดมา เร็วๆพูดภาษาไทยได้ไหม โทมัสคันตุไทย
Na.
ต่อ โอ้ยขันไทย เร็วๆพูดภาษาไทย
Ich weiß nur Mu.
หมู
Schwein.
โอ้หมู หมูอร่อยไหม
Mhm.
อร่อยไหมหมูอ่ะ
Ja.
<laughs> ชอบกินหมู
Schweinebraten.
โอ้ย <laughs> เอาหมูไปอบงั้นว่าทุกคนนี่ <laughs> เอาหมูไปอบกินเนาะ <laughs> เอาหมูไปอบกินพูดเรื่องหมูกระเสียบนึกถึงแต่แนวกินเห็นท้องก่อนบอกทุกคนนี่ท้อง <laughs> ท้องใหญ่ๆเนาะเบิดแล้วดอกไม้ยายมินเหี่ยวเบิดแล้วทุกคน ทัดหูไว้เนาะ ดอกผักกาดทุกคน <laughs> ดอกผักกาดน้ำ งามๆเนาะทัดหู ธรรมชาติข้างหลังนู่นทุกคน ยิ้มเนี่ย <laughs> ดูวันนี้ร้อนหลายลุงโทมัสเหงื่อแตกพักๆเลย So heiß oder?
Na.
Na, geht schon, gell?
Ja, nur so.
Okay.
Ich kann nicht so viel stehen, ich muss gehen.
อืม <laughs> คลิปนี้ก็ขอลาไว้แค่นี้เนาะ <laughs> เอาภาพน่ารักน่ารักของยายมินกับลุงโทมัสมาให้ดูเนาะทุกคน <laughs> ขอบใจหลายๆเนาะทุกคน <laughs> คลิปนี้ขอลาแค่นี้ทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายลุงโทมัส บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs>